ภารกิจวันนี้ทำความสะอาดห้องตู้สองตู้เลยเจ้า เก็บของออกมาก่อน มันเป๋นฝุ่นเนาะ ฝุ่นนัก บ่ได้ทำเมินละ ถ้วยจานนักเหลือเกิน บ่ฮู้จะเอาไปไว้ไหน ถามหื้อเปื้อนสาวกำเอา อันนี้ก็สะปะสะเปดเนาะ โฟกัสข้างล่างนะคะ แอลกอฮอล์อยู่ข้างล่าง บ้านนี้มันต้องมีตลอด สองตู้นี่ละเจ้า กิ๋นข้าวกับเปื้อนสาวเสร็จแล้ว ทำความสะอาดตู้ เก็บกงเก็บแก้ว ล้างเก็บของ อันไหนบ่ใจ๊ก็เก็บออก ก็มีคนถามสมศรีเนาะว่า สงสัยสมศรีจะติดเปื้อนสาวแล้ว ถามว่าติดเหรอ มันก็เป๋นธรรมดาเนาะ เฮาอยู่บ้านคนเดียวอะ มัน เวลาสมศรีอู้กับสาวเดียว มันจะมีความสุขอยู่อย่างนึ่ง คือเฮาอู้แล้วมันม่วนใจ๋น่ะ มันม่วนใจ๋ดีเจ้า มันบ่ไปนินทาใผ บ่ได้ไปว่าหื้อใผอย่างเงี้ย ถ้าเป๋นแม่ญิงตวยกั๋นเนาะ ถ้าคบเปื้อน มันแล้วแต่คนนี่เต๊อะ ถ้าไปหาแม่ ไปอู้กับแม่ญิงตวยกั๋นเนาะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาใส่ มันปวดหัว คนนั้นว่าคนนั้น คนนี้ว่าคนนี้ พอสมศรีก็ถามว่ามีเปื้อนแม่ญิงบ่ มีเจ้า มี แต่เวลาอู้กั๋นหลายๆ คนแล้ว มันต้องมีหั้นอย่าง แม่ญิงอะ บอกบ่ถูก อันนี้บ่ใจ้ว่าทุกคนนะ ตี้สมศรีเจอมาเนาะ ก็มีคนถามสมศรีว่าสาวดิวเปิ้นเป๋นกะเทยกะใจ้แล้วเจ้า เปิ้นเป๋นสาวประเภทสอง เป๋นคนเวียงจันทน์เนาะ เวลาอู้กับสาวดิวคือมันบ่ได้ไปพาดพิงเถิงใผเนี่ย เออ เฮาก็อู้เรื่องแต่ส่วนตั๋วของเฮา มีปัญหาหยัง เฮาก็อู้แต่ความสนุกสนานของเฮา เฮฮา หัดสังเกตเวลาสมศรีปะเจอสาวดิวทีไร เราจะมีเรื่องหัวเราะ แล้วก็มันต้องมีหั้นอย่างอะ บอกบ่ถูกเนาะ <laughs> ผ่อเอาคนเดียวเต๊อะเจ้า บางคนมาอู้กั๋นผ่อ เออ ก็ยังโผล่มาอยู่ เฮาเป๋นเปื้อนกั๋น เฮาอู้กั๋นจะอี้นะเจ้า เรื่องซื้อกับข้าว สมศรีทำกับข้าวไปหื้อสาวดิว หรือว่าสาวดิวมากิ๋นข้าวบ้านสมศรี ใผเป๋นคนออกเงิน ก็บอกแล้วว่าเงินน่ะมันมีปัญหาเจ้า บางทีก็สาวดิวก็ซื้อมามั่ง สมศรีซื้อมั่ง มันก็เป๋นธรรมดา เปลี่ยนกั๋นเนาะ เรื่องกิ๋นน่ะมันเป๋นเรื่องธรรมดาละเจ้า สำหรับสมศรี ทำอาหารหื้อคนกิ๋นแล้วเขากิ๋นแล้วเขามีความสุขดี สมศรีก็มีความสุขนะ สมศรีก็บ่ได้ทำหื้อแต่สาวดิวนะเจ้า คนอื่นสมศรีก็ทำ คนไหนตี้สมศรีฮู้จัก เออ ถ้าสมศรีมีหยังสมศรีก็หื้อกิ๋น เพียงแต่ว่าสมศรีบ่ได้ถ่ายเฉยๆ บางบ้านตี้สมศรีไป สมศรีก็บ่ได้ถ่ายก็มีเจ้า เพราะสมศรีกึ๊ดว่าสมศรีไปอยู่กับสาวดิวนะ มันมีเรื่องหัวเราะตลก มัน มันต้องมีมันม่วนหั้นอย่าง เออ มันบอกบ่ถูกเนาะ ถามว่าสมศรีวันๆ ได้ไปบ้านสาวดิวได้บ่ ได้เจ้า ไปก็ได้ สมศรีก็บ่เป๋นหยัง อยู่คนเดียวสมศรีก็อยู่ได้ แต่คนเราชีวิตในต่างประเทศนะมันต้องมีเปื้อน ถ้าเฮาไปทำงานมันเป๋นหยังเจ้า แต่ต๋อนนี้สมศรีบ่ได้ทำงานแล้ว สมศรีอยู่บ้าน ก็อย่างตี้บอก ทำไมสมศรีไม่ไปทำงาน สมศรีก็บอกไปแล้ว คนก็ยังถามอยู่เนาะ ก็เพราะว่าสมศรีไปสมัครงาน มันไม่มีงานบริษัท มันมีแต่ร้านอาหาร เขาต้องหื้อไปทำงานต๋อนบ่าย 3 เลิก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ซึ่งจาคอบกับสองตั๋วน่ะอยู่บ่ได้เจ้า เพราะจาคอบเขาไม่กินอาหารนอกบ้านเนาะ ต๋อนเย็นแกจะต้องกิ๋นข้าวตลอดอะ อย่างเงี้ย สมศรีต้องอยู่ทำกับข้าวคุณสามี อะไรอย่าง สมศรีก็บ่ชอบทำงานกลางคืน บ่ชอบทำงานร้านอาหารไปเจ้า เจ้า มันมีหั้นอย่างมันม่วนอะ เออ บอก มันต้องมีหั้นมันม่วนเนาะ แล้วเสาร์อาทิตย์มันก็บ่ได้หยุดนะ ถ้าทำงานร้านอาหารน่ะ แต่สมศรีทำงานบริษัทอย่างแต่ก่อนน่ะ ทุกวันนี้สมศรีก็ยังสมัครอยู่ สมัครต๋ามบริษัทนะ แต่ก็อย่างตี้บอกละ เศรษฐกิจมันย่ำแย่เนาะ พนักงานเปิ้นก็ลดลง ลดลงอย่างเงี้ย สมศรีก็ว่าจะเปิดบริษัทคนเดียวนั่นแหละ สมศรีก็ทำเอกสารแล้วแหละ แต่ว่ายังบ่เปิดเตื้อเจ้า เพราะช่วงนี้มันก่ำลังยุ่งอยู่ และอีกอย่างพักผ่อนตวย ก็ไปเรื่อยๆ ชีวิตเฮาก็บ่ได้เดือดร้อนอะหยังเนาะ อันนี้ทำงานทำความสะอาดตู้เจ้า เสร็จเรียบร้อย เจ็ดฝุ่นเจ็ดเฟิน เหลือล้างแก้ว เดี๋ยวไปล้างแก้วไวน์ก่อน ถ้าทำแล้วมันสบายใจ๋นะเนาะ นี่เจ้า เลยล้างแก้วนี่แล้วก็เสร็จเรียบร้อย งานวันนี้ผ่านไปเกิ่งวัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณ FC ทุกท่านเจ้าตี้ติดตาม